สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ Mhor Maewnam เล่าเรื่องนะคะ ก็ขอ Merry Christmas แล้วก็ Happy New Year สำหรับปี สองพันยี่สิบห้า ที่กำลังจะถึงนี้นะคะ วันนี้เนี่ยหมอจะมาชวนทำกิจกรรมอย่างหนึ่งค่ะ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่คิดว่าน่าจะได้ประโยชน์กัน สิ่งที่หมอจะมาชวนทำในวันนี้ก็คือ กิจกรรมการ recap ชีวิตตัวเองในตลอดปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานี้นะคะ ในแต่ละปีที่ผ่านไปมีเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือว่าเป็นเรื่องร้ายนะคะ เรื่องดีๆแล้วก็เก็บเอาไว้ในความทรงจำ ส่วนเรื่องร้ายๆเนี่ย ถ้าเราอยากทิ้งเนี่ย มันก็อาจจะพูดได้ง่าย แต่ว่ามันก็ทำได้ยากนะคะ แต่ในเรื่องร้ายๆเนี่ย มันก็ไม่ใช่มีแต่อะไรที่มันแย่ๆเสมอไป ในเรื่องร้ายๆมันก็มีเรื่องดีของมันด้วยเหมือนกันก็คือ การที่เราเนี่ยจะได้มาเรียนรู้ว่าเรามีปัญหาอะไรเกิดขึ้น สาเหตุของปัญหาคืออะไร แล้วเราจะมีวิธีการป้องกันยังไง ไม่ให้มันเกิดปัญหาแบบเดิมซ้ำอีก หรือเมื่อเกิดปัญหาขึ้นแล้ว เราจะมีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไร อันนั้นสำคัญมากกว่านะคะ ซึ่งการมานั่งรีแคปในชีวิตของเราในปีที่ผ่านไปเนี่ย ถ้าเป็นบางคนที่ชอบเขียนไดอารี่เนี่ย ก็อาจจะเขียนบันทึกชีวิตละเอียดเลย ตั้งแต่เดือนมกราคมมาจนถึงเดือนธันวาคม แต่สำหรับคนที่ยังไม่ได้บันทึกอะไรไว้เป็น journal หรือเป็นไดอารี่นะคะ ก็สามารถทบทวนชีวิตตัวเองได้ผ่านทางโซเชียลมีเดียช่องทางต่างๆ เพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยเราเนี่ยมักจะบันทึกเรื่องราวผ่านทาง ไอ จี Facebook หรือว่าทาง Twitter หรือในอีกหลายๆแพลตฟอร์มนะคะ หรือแม้แต่ว่าเราเอารูปที่เราถ่ายตั้งแต่ต้นปีมาไล่จนถึงปลายปีเนี่ย เพื่อที่ว่าเราจะได้ค่อยๆระลึกว่าในแต่ละช่วงเดือนที่ผ่านมา มันมีเหตุการณ์อะไรที่เกิดขึ้นผ่านมาแล้วก็ผ่านไป หรือไม่ผ่านไปก็ยังคงอยู่อยู่นะคะ แล้วให้เราเนี่ยลองเขียนออกมาดูค่ะว่าเหตุการณ์ที่เราเจอเนี่ยมันมีอะไรบ้าง เริ่มจากการเขียนเป็น bullet ออกมาก่อน เพื่อที่เราจะได้มีหัวข้อ และเราก็จะได้ ใช้เท่าที่เราจำได้นะคะว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นยังไง ผลสรุปเป็นยังไง ใครเกี่ยวข้องบ้าง แล้วถ้าเราจะปรับปรุงพัฒนาเพื่อให้เรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องราวดีๆมากกว่านี้เนี่ยเราจะทำยังไงนะคะ พอไล่เรียงมาครบแล้วเนี่ยเราเนี่ยอาจจะมีความเห็นที่รู้สึกแย่กับตัวเองได้สำหรับเรื่องที่เราทำแล้วผิดพลาด แต่หมอจะบอกว่าข้อผิดพลาดเนี่ยก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นนะคะว่าข้อผิดพลาดไม่ใช่เรื่องแย่เสมอไป ข้อผิดพลาดคือบทเรียนที่สำคัญที่จะทำให้เราเนี่ยไม่ทำผิดซ้ำเดิมอีกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราเนี่ยรีแคปทุกอย่างมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยได้เราเรียนรู้ว่าเราได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ เราผิดพลาดอะไรไป เราจะแก้ปัญหาอะไร เพราะเราก็จะนำมาสู่ New Year Resolution ค่ะ ซึ่ง New Year Resolution ก็คือเป้าหมายที่เราจะตั้งว่าปี สองพันยี่สิบห้า ที่จะถึงนี้เนี่ยเราจะทำอะไรบ้าง ก็ให้กำหนดไปไว้เหมือนกำหนด เค พี ไอ เลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่กำหนดทิศทางของชีวิตไว้เนี่ย บางทีเราก็อาจจะใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ ชิลๆ แต่ว่าเราก็อาจจะไม่รู้สึกว่าเราประสบความสำเร็จหรือ achievement อะไร ซึ่งการที่เรารับรู้ได้ว่าเราประสบความสำเร็จหรือ achievement อะไรเนี่ย มันก็จะเป็นส่วนหนึ่งของการสร้าง self esteem หรือสร้างความภาคภูมิใจให้เราเนี่ยมีมากขึ้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนสิ้นปีเนี่ยก่อนที่เราจะมาเคาน์ดาวน์กัน เรามาเขียน recap กันนะคะ ปีนี้เนี่ยอาจจะเป็นปีที่ดีหรือเป็นปีที่แย่ แต่หมอเชื่อว่าในปี สองพันยี่สิบห้า ที่กำลังจะถึงจะเป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนนะคะ ถ้าเกิดว่าเราลองปรับเปลี่ยนมุมมองที่มีต่อปัญหาต่อเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ย มันก็อาจจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกดีขึ้นได้ ซึ่งทักษะพวกนี้เนี่ยก็เป็นทักษะที่ต้องฝึก เดี๋ยวหมอจะมาเล่าให้ฟังในคลิปถัดไปนะคะว่าเราจะมีวิธีการปรับเปลี่ยนความคิด ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม แล้วอารมณ์ของเราก็จะดีขึ้นได้ค่ะสำหรับปีนี้เนี่ยหมอก็ขอข่าวกล่าวคำอำลา แล้วก็ขออวยพรให้ทุกท่านเนี่ยมีสุขภาพแข็งแรงดีสมหวังสดชื่นแข็งแรงตลอดไปนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงพบกันใหม่ปีหน้าค่ะ บ๊ายบาย